สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือคำพูดที่เขาอยากบอกคุณ แต่ไม่กล้า ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ ใบแรกพีชนะคะ โอ้ สีส้มยังคงมาต่อเนื่อง โอ้ สวยมากเลย โอ้ my god abundance นะคะ อันที่สามเราไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงไง prosperity หรือเปล่า Oh my god destiny โอ้ พี่ไพ่พลังงานดีดีวันนี้ Harvest Oh my god อีกไหมเนี่ย อีกใบไหม แอบดูใบปิดท้ายไหม โอเค โอเค คุณเนี่ย เป็นคนที่ใครๆก็อยาก อยากอยู่ใกล้ เป็นคนที่ถ้าพูดง่ายที่สุดคืออยู่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจให้ความรู้สึก สบายใจให้กับผู้คน คุณเหมือนเป็นคนที่ดูดซับสารพิษจากคนอื่นก็ได้นะ หมายความว่าสมมุติว่าถ้าใครงอแงเนาะ ไม่สบายใจ มีเรื่องอะไรอยากระบายเงี้ย อารมณ์แบบเหมือนมาเทขยะใส่อะ คุณรับได้นะ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีมากด้วย คุณจะรับฟังเขาด้วยความตั้งใจ ใส่ใจ ฟังแบบ สังเกตแววตา บีบมือ จับมือ สะท้อน สะท้อนความรู้สึกของเจ้าตัว หมายความว่าเช่น จับดูอารมณ์ของผู้คนนะเนาะ ถ้าเขา ดูทรงว่าน่าจะอยากระบายอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้เขาเล่าไป กอดเป็นกำลังใจกันไป แต่ถ้าดูว่า ต้องงัดออกมานะ อาจจะแบบตกหล่นอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่าง ไปรักคนมีเจ้าของหรืออะไรที่มันผิด อะไรที่มันต้องดึงขึ้นมา เหมือนคุณก็จะ หาจังหวะที่จะเข้าที่จะดึงเหมือนกัน ของบางอย่างไม่ได้ดึงกันง่ายเนาะ โดยเฉพาะเรื่องความรักบางที ไปพูดตอนเขาผิดใจแล้วพอเขากลับไปดีกันนะเป็นหมาเลยเนาะ <laughs> แต่เราคิดว่าคุณยอมนะ เป็นก็เป็นวะ แต่จะไม่ปล่อยให้ ใครก็ตามที่เข้ามาปรึกษาหรือว่ามาขอความช่วยเหลือเนี้ย เดินกลับไปแล้วเหมือนเดิมหรือแย่กว่าเดิมอะ แล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีมาตรฐานว่าต้องเท่าทุนนะ แปลว่า เข้ามาเราต้องได้อะไรดีๆในชีวิตกลับไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี คุณเป็นคนที่รับแรงกระแทก แรงเหวี่ยงของจักรวาล ปัญหา อุปสรรค ได้ดีมากกว่า คนทั่วไป ระดับความถึกความสตรองเนี่ย หลายคนจะจะต้องยอมใจ คือต่อให้ ฝ่าพายุฝ่าลมฟ้าฝน อะไรก็ตามนะ ถ้าคุณมุ่งมั่นจะไป คุณก็ไป ทำได้ ไม่ไม่กลัว ไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา ตัวคุณก็สงบ สงบเนี่ย มันน่าจะมาจาก สติสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวที่คุณควบคุมได้ ไม่เตลิดเนาะ ไม่ตกใจ ไม่ ไม่ลนลาน อาจจะตกใจก็ได้ แต่ไม่ได้อยู่กับตรงนั้นนานอะ ตกใจแป๊บนึงเราตั้งหลักได้ เจออะไรมาเขย่าเราไม่ค่อย ไม่ค่อยโซซัดโซเซ ใดๆก็ตามในชีวิตของคุณนะ ชีวิตคุณจะเจออะไรก็ช่างเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ว่ามั่นหน้ามาจากไหนหรือเก่งมาจากไหนอะ แต่มันมีอะไรบางอย่างในหัวใจของคุณที่ มันบอกตัวคุณได้ว่า ฉันผ่านได้แน่นอน จะช้าจะเร็วอีกเรื่องหนึ่งนะ อารมณ์เหมือนคนที่ มีศรัทธาในตัวเอง หรือมีครูบาอาจารย์ที่ดี หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ ยึดเหนี่ยวเป็นอย่างดี เป็นแสงสว่าง ให้กับตัวเองเสมอ ฉะนั้นแสง ในเมื่อมีแสงสว่างเป็นของตัวเอง มันก็จะไม่กลัวความมืดใช่ไหม ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัว หรือต่อให้เจอกัน ไม่ ไม่กลัว แค่ไม่กลัวก็เหมือนขาข้างหนึ่งมัน ชนะแล้วนะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวตามไป แต่แค่ไม่กลัวมันก็ทำให้อะไรหลายอย่างง่ายขึ้นมาก คุณไม่ได้เป็นคนที่เก่งมาจากไหนนะ เพียงแต่อาจจะ มีระบบความคิดที่ดี มี mindset ที่ดี มี attitude ที่ดี มีผู้ที่ให้คำปรึกษา มีไกด์ไลน์ที่ดีในชีวิต ฉะนั้นคุณจะ จัดระบบระเบียบชีวิตของตัวเองได้ เราก็คำนี้เราชอบมากเลยจริงๆมันเป็นคำในโฆษณานะ <laughs> บ่งบอกอายุมาก ไม่หวั่นแม้วันมามาก <laughs> คือ จัดมาเลยค่ะ ชีวิตจะจัดเต็มแค่ไหนคุณ โคตรเก่งกว่า ใจมันเก่งอะ ใจมันได้ ใจมันแน่ ใจมันสู้ ใจมันแบบ เอาวะ ได้ จัดมา จัดไป จัดเต็ม ดูเป็นคนที่ ใช้ชีวิตใสสะอาดมาโดยตลอดนะ คือเหมือนค่อนข้างที่จะดูแลควบคุมการความประพฤติความปฏิบัติของตัวเอง ให้มันอยู่แนวที่ที่ชอบที่ดีที่คู่ควรอะ อารมณ์ว่าถ้าจะถือแกนอะไรสักอย่างสักแกนหนึ่งนะ มันจะประมาณว่าทำดีได้ดี คือแค่เนี้ยจบ period full stop ที่เหลือเดี๋ยว มันมีกระบวนการของมันเอง อย่างน้อยตั้งตัวเองเป็น ให้มันอยู่ในฐานที่มั่นแห่งความดีก่อน เดี๋ยวมันจะสู้วิธีไหน เดี๋ยวมันสู้ไป เหมือนมีอาวุธที่ดีแล้วนะ มีอาวุธที่ดี มีกำลังใจที่ดีเป็นของตัวเอง ไม่ต้องรอขอจากใคร พึ่งตัวเองได้ มีตัวเองเป็นกัลยาณมิตร เราก็เดินไปเรื่อยๆชีวิต ชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่มัน มันมีความสุขอะ มันมีความสุข มันมีความสงบ ใน ในตัวของตัวเอง จริงๆบางทีความสงบนี่มันมีมูลค่ามากกว่าที่หลายคนคิดนะ บางคนจะมองความสงบเหมือนแบบน่าเบื่อป่ะวะ เหมือนนิ่งๆ จริงๆมัน ภาวะนิ่งนี่ไม่ได้ทำกันง่ายเหมือนกันนะ ต้องฝึกเหมือนกัน เพราะ โลกมันพร้อมที่จะมีอะไรก็ตามเหวี่ยงและเขย่าเราตลอดเวลาเลย ถ้าไปทางศาสนา อันนี้เราไม่ค่อยแม่นเนาะ ถ้าผิดขออภัย มันมีการกระทบใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรประมาณนี้ไหม มันเข้ามาได้ทุกทิศทุกทาง แต่แต่จะเอาใจไว้ตรงไหน จะจะรับยังไง หรือถ้าเป็นทางสาย วิทยาศาสตร์นิดนึงก็จะเป็นเราจะ react ยังไงเนาะ เราจะรับแรงกระแทกของชีวิตยังไง ตัวคุณเหมือนค่อนข้างเฟิร์มอะขาแข็งแรงมาก น่าจะแบบ แข็งแรงเพราะ ซ้อมรับมือกับเรื่องนี้มาโดยตลอด บางคนอาจจะคลุกคลีกับเรื่องนี้เนาะ ทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ ทางศาสนาก็ได้ จริงๆมันเหมือนมันมันคนละชื่อกัน แต่มันมันหลักการอะไรบางอย่างมันใกล้เคียงกันมาก จนบางทีเรารู้สึกมันมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลย แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ ทีนี้ ความนิ่งเนี่ยมันกลายเป็นพลังงานมหาศาลของคุณที่คุณอาจจะมีโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ มันกลายเป็นความสมบูรณ์ในใจ หมายความว่า คนที่สมบูรณ์ ระดับคุณอย่างเนี้ย เอาอย่าง ในชีวิตประจำวันอะสแกมเมอร์จะเหนื่อยกับคุณมากหรือว่าจะแบบไม่ยุ่งกับคุณเลย เพราะว่าสแกมเมอร์หลักการการหลอกของ เอ่อของเขาอะก็ประมาณ โลภใช่ไหม จะเล่นกับความโลภกับความกลัวเนาะประมาณนี้ ความโลภความกลัวความรักอะประมาณนี้ แต่คุณ เติมเต็มหัวใจของตัวเองหรือว่าเรื่องราวต่างๆหลักๆเหล่านี้ ครบ ไม่ได้แปลว่าโหรวยล้นฟ้าแล้วมีครบนะไม่ใช่แต่ เช่นถ้าเป็นเรื่องเงินใช่ปะคุณก็ไม่เดือดร้อนอะมีงานเป็นของตัวเอง ทำได้มากน้อยก็หาได้อะน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ยืนบนขาของตัวเองได้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว ก็ประมาณนึงแล้วใช่ไหมแล้วถ้าจะเล่นกับความโลภอย่างเงี้ย เราคิดว่าคุณมองความสุขหรือความมั่งคั่ง ไปไกลกว่าวัตถุเงินทอง ฉะนั้นบางทีถ้าแค่คุณตื่นมาแล้วสุขภาพดีอะคือโคตรรวยมากๆเลยนะ คุณก็จะไม่ดิ้นรนหรือว่าตกเป็นเหยื่อของพวกสแกมเมอร์ที่รวยเร็ว มาทางนี้รวยเร็ว เล่นแชร์นี้รวยเร็ว ได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว พลิกชะตาพลิกชีวิตรวยอู้ฟู่อู้ฟ้าทันทีทันใด คุณก็จะเอ๊ะ ใช่ไหม มันไม่ได้อยากได้ไง ไม่ใช่แบบ จะพูดว่าไม่ได้อยากได้แบบไม่ได้อยากได้เลย คือ เปลี่ยนคำใหม่เป็นอะไรดี ก็อยากได้แต่เหมือนมีความ รู้เท่าทันความคิดของตัวเองอะ ไม่ได้แบบว่าอยากได้แบบ โหยหากระหืดกระหอบอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นคุณจะเอ๊ะ คุณจะตั้งคำถามกับสิ่งที่มันดูแล้วแบบ อืม ใช่ไหมเนี่ย ในขณะที่ บางคนถ้าเกาะภูมิคุ้มกันทางใจเขาไม่ดีอะ เขาจะกระโดดไปเลย เขาจะไป เขาจะหลุดไปง่ายดายมากๆ ไม่ได้ซ้อมมาก่อน ไม่ได้ มี boundary ไม่ได้มีเขต ไม่ได้มีความรู้อะไรอย่างเงี้ย มันหลายๆอย่างมาประกอบกันเนาะ แต่ตัวคุณอ่ะ มันจะ มีขั้นตอน มีระบบความคิด มี ไกด์ไลน์อะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณไม่เป็นเหยื่อ กับเรื่องพวกนี้ หรือถ้า ถ้าจะบาดเจ็บก็จะไม่ ไม่ถึงขั้นว่าหมดเนื้อหมดตัว แต่ถ้าจากหน้าพี่ไพ่นะ <laughs> จะบอกว่าขำ ขำดีไหม เรา เราขำนี่ไม่ได้แบบว่าเชิงล้อเลียนนะ แต่คือแอบ แอบยิ้ม แอบขำ แบบบางทีพี่ไพ่เขาเหมือนเขา เขาแกล้งอะ คือเขาให้มาใบแรกความสงบใช่ไหม แต่ใบที่เหลือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่งคั่งเงินทอง แต่เราไม่แปลกใจนะ มัน มันสะท้อนพลังงานแบบนั้นน่ะ หมายความว่าเหมือนคลื่นพลังงานของคุณอุดมสมบูรณ์น่ะ คุณก็ดึงดูดเรื่องที่ อุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตได้อย่างที่ ไม่น่าแปลกใจอะไร เขาบอกว่า เราจะได้ใน ในสิ่งที่เราเป็น ไม่ได้ ไม่ได้ได้จากที่เรา ร้องขอ คือคำอธิษฐานเป็นเรื่องดีนะ แต่มันมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบเนาะ องค์ประกอบหนึ่งก็คือองค์ประกอบในเรื่องของพลังงาน ฟังดูจะงงๆนิดนึง แต่ถ้าลองคิดตามคือ อย่าง เรื่องของความรักเนี่ย ลองสังเกตดูนะ เท่าที่เราได้ยินมา คนที่มีแฟนอะมักจะบอกว่าไม่ได้อยากมีนะ มาเอง ส่วนคนที่ อยากมีแฟนมากๆ แล้วก็โสดมาหลายปีอะ เขาอยากไง มันเป็น energy พลังงานของความขาดแคลน มันก็เลยดึงดูดความขาดแคลนเข้ามา ต่อให้มีใครคนนั้นเข้ามา เขาจะสะท้อนใจว่าอยู่อะขาดแคลน อาจจะแบบไม่ได้ partner ที่ดีนัก ทำให้คบได้ไม่นานก็หลุดไปอีก ศีลเสมอกันก็ได้ใช่ไหม คือระดับศีลมันเสมอกันนะ คุณก็จะดึงดูดแบบนั้นเข้ามา นอกจากความสงบสุขความนิ่ง ความเอาอยู่ ความสมบูรณ์ทางใจ เราคิดว่าที่คุณกำลังจะมีหรือเริ่มมีบ้างแล้วนะ แล้วก็จะมีต่อไปอีกเนี่ย ดูลักษณะแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนอะไรเลยในชีวิต ขาดแคลนเหมือนคนมองเข้ามาจะงงๆด้วยนะว่าเอ้า คนอื่นมันเหมือนออกตัวเยอะเหมือนเหนื่อยเยอะ แต่คุณเหมือนแบบเหมือนทำงานน้อยกว่าคนอื่นเขาอะ แต่ แต่เหมือนดูได้อะไรมาง่าย สบาย ไม่เหนื่อย เราคิดว่ามันมา มาจากการวางแผนที่ดีนะ แล้วก็วางระดับใจที่ถูกต้อง แต่เนี้ยมันผ่านการฝึกฝนมา คนอื่นเขาจะไม่เห็นเบื้องหลังเนาะ เขาจะเห็นแค่คุณนิ่งๆอะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่นิ่งเนี่ยคือเตรียมตัวมาเยอะ คิดมาเยอะ ศึกษามาเยอะ เรียนมาเยอะ ทดลองทำมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ไม่ได้เห็นตอนนั้น แต่เห็นตอนที่หลายสิ่งหลายอย่างมันสมบูรณ์แบบมากๆแล้ว พลังงานความอบอุ่นออร่าของคุณแสงสวยมากเลยนะ แสงอุ่นอุ่น อุ่น อุ่นฟีลแบบ จะบอกว่าเมืองไทยหน้าหนาวก็ยังไง เมืองไทยไม่ค่อยมีหน้าหนาว ลองนึกสภาพแบบไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงอากาศเย็นๆน่ะ แล้วผิงไฟอะไรทำนองเนี้ย มัน มันให้บรรยากาศแบบนั้นน่ะ อบอุ่นปลอดภัย มันเป็นความสุขทางใจที่ จะบอกว่าหาได้ยากก็สำหรับคุณมันไม่ ไม่ยากเนาะ สำหรับคนอื่นอาจจะยาก แต่สำหรับคุณน่ะ ด้วยความที่ความสู้ชีวิตมัน มันเยอะ มันเจนจัดมากๆอะ ความทุกข์ในชีวิตคุณ คุณก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ค่ากับตรงนั้นเท่าไหร่ หรือว่ามีวิธี มีมุมมอง ที่ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเวลาเจอทุกข์ทีแบบกรีดร้องอะ แบบทำไมต้องมันฉันอะไรทำนองนี้ แต่คุณก็ว่า อ้าวเหรอ เจอกันอีกแล้วเหรอ <laughs> เจอกันบ่อยนะ อะไรทำนองนี้ เดี๋ยวหาวิธีการก่อนแป๊บนึง อะไรอย่างนี้ เห็นไหม บางทีเรื่องเดียวกัน มองต่างกันนี่ ปลายทางคนละเรื่องเลยนะ คุณเป็นเป็นสายบวก สายบวก บวกคือก็ก็บวกจริงๆอะนะ บวกคือแบบสู้คนอะสู้คนสู้มือ แต่ไม่ได้แบบไปทำร้ายอะไรใครเขานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอดทนอดกลั้นเสมอ คุณจะทำงานกับพลังงานตัวเองเยอะมากๆ พลังงานของคุณระดับความมั่นคงคือแบบมากมายไม่รู้เท่าไหร่ แต่รู้สึกได้เลยว่ามันมันเกิดมาจากการฝึกภายในเยอะมากๆ ฝึกจนฝึกจนเข้าใจอะ ฝึกจนรู้เองว่าอ๋อ รอบหน้าถ้าถ้าล้มมุมเดิมเหลี่ยมเดิมนี่ต้องเอาต้องย่อเข่านิดนึงแล้วจะเจ็บน้อยหน่อยอะไรทำนองเนี้ยมันมี skill แบบ วิธีการ save ตัวเองแล้วอะ save ใจณจังหวะที่ ใครเปิดมาเจอไพ่เซตนี้เนาะ มันน่าจะผ่าน ช่วงที่หนักหนาสำหรับชีวิตคุณมานานมากแล้วละหรือบางคนกำลังหลุดใหม่ๆเลย fresh ใหม่ๆเลย ผ่านผ่านเรื่องยากมาแล้วใจตอนนี้ firm เป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไรอะผ่าน phase ที่ หย่อนเมล็ดพันธุ์ รดน้ำพรวนดิน แล้วก็เฝ้ารอมันเติบโต มานาน นานมากแล้วมันเป็นมันเป็นเฟสที่ ตอนนี้ต้นไม้ของคุณเติบโต ต้นไม้ตัวคุณอะเนาะ ไม่ว่าคุณจะกิ่งก้านสาขาของต้นไม้เนี้ย มันจะอยากได้เรื่องอะไรก็ตามความรัก อาชีพความมั่นคงในชีวิตตอนนี้มันกำลังเป็นต้นไม้ที่ มีแต่จะโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ กำลังให้ ผลผลิตหรือบางคนนะเริ่มได้แล้วชิมแล้ว แต่อย่างน้อยที่สุดอะมัน มันได้จากตัวเอง มาก่อนนี้สักพักหนึ่งแล้วอะ แต่มันได้มาในในรูปแบบของพลังงานความสุขความสมบูรณ์ทางใจ ซึ่งใครก็มาแย่งและหยิบไปไม่ได้นะ ขโมยของได้แต่ขโมยศีลธรรมความดีที่คุณทำไว้ไม่ได้นะ บุญใครบุญมันเนาะ สะสมของใครของมัน คุณก็สะสมของคุณมา ปิ่มปิ่มและ ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังจะเริ่มรับสิ่งดีๆที่ ได้ทำเอาไว้ได้ลงมือก่อสร้างเอาไว้ คุณจะเป็นอิสระ กับหลายสิ่งหลายอย่าง เราคิดว่า ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของคนอื่นนะมัน จะบอกว่าบางคนเขารู้สึกว่าคุณโชคดีก็ได้นะ จะบอกว่า น่าอิจฉา ก็ได้อีกเหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่า ถ้าคุณได้ยินอะหรือว่าเขาพูดกับคุณตรงหน้าจริงๆอะคุณคงจะขำอะเราคงจะบีบมือคนนั้นนิดนึงแล้วบอกว่า นี่ฝีมือล้วนๆเลย ปลูกมาต้นเนี้ย ต้นไม้ต้นเนี้ยที่ใครต่อใครมองเห็นความสำเร็จ มากมาย สิ่งที่คุณได้มาในชีวิตอะ แลกมาด้วยสองมือล้วนๆเลย คุณจะให้เขาดูมือที่มันพองอะที่มัน เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ดึงหญ้าออกหรือว่าแบบพรวนดินคอยดูแลต้นต้นนี้มา มันไม่ได้ มันไม่ได้หยอดปุ๊บแล้วโตแล้วแบบนั่งมองสวยๆอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เนาะ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการ คอยดูแลตัดกิ่งก้านใบ ดูมาให้แมลงมาตอม หรือถ้าแมลงตอมหาวิธีการใหม่ จัดการวัชพืช มันคือแบบ หยาดเหงื่อ มันคือความภาคภูมิใจนะ เอา เอาเข้าจริงๆ มันก็เป็นความภาคภูมิใจ คือแบบ ยืนยิ้มมองความสำเร็จแบบสวยๆได้ ได้เลยจริงๆ แต่เราคิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า อืม ชอบอวดหรือว่าเป็นสายที่ เขาเรียกอะไรอะ อยาก อยากให้คนอื่นรับรู้หรือว่า ให้ใครมาเห็นว่าตัวเองมีดีอะไรอะ มัน มันเลยความรู้สึกตรงนั้นไปได้ อ๋อ นึกออกละ เขาเรียกว่า ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากได้ความยอมรับ จากคนอื่น จากสังคมแล้ว ก็ประมาณนึงอะ แต่แบบไม่ได้แบบว่า ฟุ้งซ่านอะ แบบเอ้ย ต้องมีกระเป๋ายี่ห้อนี้ คนจะได้รู้สึกว่าเออ เรามีตังอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่า ใช้ถุงกระดาษก็ได้ <laughs> อันนั้นก็เกินไปไหม แต่มันเป็นฟีล มันเป็นฟีลของคนที่สบายใจอะ ไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าความคิดของผู้คน คำพูดของผู้คน หรือว่าเหตุการณ์อะไรใดๆจะเกิดขึ้น เหมือนคนที่เรียนรู้และเข้าใจกับชีวิตมาได้ประมาณนึงแล้วเนาะ แล้วก็กำลังมีความสุขมากๆ แล้วก็มีกำลังมีคนที่แอบ อิจฉานิดนึง <laughs> อิจฉา เธอทำได้อย่างไรกันนะ เขาจะอยากได้ในสิ่งที่คุณมี แต่เขาจะทำไหมนั่นอีกเรื่องนึง แต่เวลา แบบ เขาเขาเรียกอะไร เซา เซาซีหรือแบบอยากรู้จริงๆว่า คุณได้มาได้ยังไงอะ ทุกคนจะแบบเอามือทาบอกอะ ฮะ <laughs> อารมณ์เหมือนถ้าเปรียบเทียบง่ายที่สุดน่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายใช่ไหม ทุกคนจะเห็นโอ้หุ่นดีซิกแพค แต่พอบอกว่านี่นะ ตารางการออกกำลังกายเช้าสองชั่วโมง เที่ยงครึ่งชั่วโมง กินข้าวเท่านี้แคล ต้องกินอะไรได้มั่ง เราจะ <laughs> โอเค เก็บ เก็บซิกแพคไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้ขอชาบูก่อน อะไรประมาณนี้ ทำนองนี้เนาะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือ คำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย